เพื่อนๆคะ อันนี้ เป็นเห็ดร่ม ที่บีนะคะไปเก็บมานะบีได้มา3ดอกนะคะ อันนี้ดอกเล็ก2ดอกนี้เดี๋ยวบีจะทำเป็นชนิดเส้นนะคะคือที่นี่นะเขาก็จะชุบแป้งทอดนะคะเขานิยมกันนะก็แฟนบีบอกว่าไม่ต้องล้างนะคะแต่ว่าต้อง เอา ทำความสะอาดนะคะโดยการที่เอาอันนี้นะคะปัดนะ ปัดเอาสิ่งสกปรกนะคะพวก ไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกเศษแบบเศษหญ้าเศษไม้นะ นี่นะคะเราก็จะปัดเดี๋ยวบีจะปัดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง ก็จะใช้แต่ ตรงนี้นะคะข้างบนนะส่วนขามันเราไม่ได้ใช้นะคะ ปัดทำความสะอาดง่ายค่ะเนี่ย ใช้แปรงที่เราทาสีนะแต่ว่าอันนี้เป็นของใหม่นะคะยังไม่ได้ใช้นะเราก็เอามาปัดแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะ สะอาด นี่นะคะเป็นเห็ดที่เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาชุบแป้งนะคะ ชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังเอาไปทอดจ้ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เราก็ทำความสะอาดเห็ดเสร็จแล้วนะบีจะ ชุบแป้งทอดนะคะ ที่นี่เขาจะนิยมชุบแป้งทอดนะเพื่อนๆเขาจะเรียกชนิดเส้นนะคะ เดี๋ยวจะมา ทำตอกไข่ก่อนใส่ถ้วยนะคะ จะเป็นแป้งแบบนี้ เราก็จะโรยเกลือลงไปด้วยนะคะ โรยเกลือโรยพริกไทยจ้ะ เขาจะได้มีรสชาติ โรยผงนัวไปด้วย จะได้อร่อยขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ชุบให้ทั่ว ก็จะเอาเกล็ดขนมปังนะคะมาโรย เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาชนิดเส้นนะคะ ลงมาคลุกกับเกล็ดขนมปังนะ อันนี้นะคะ เอาขนมปัง เกล็ดขนมปังโรยไปเลย นี่นะคะ ตอนนี้2ชิ้นเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งกระทะร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะเอาเขาลงไปเลย จะทอดให้เขากรอบเลยนะคะ เรามากลับกันนะจ๊ะ ระหว่างที่เรานะคะรอให้เห็ดของเราสุกค่ะ เราก็จะมาทำมายองเนสนะคะ เขาจะกินคู่กันกับมายองเนสจ้ะเพื่อนๆ พริกไทย เกลือ ใส่โยเกิร์ตด้วยนะคะ ช้อนหนึ่ง ใส่น้ำผึ้ง เพิ่มความสวยงามนะคะ สีสันด้วยต้นหอม ใส่พริกไทยเข้าไปอีกนิดนึง เราก็จะคนให้เขาเข้ากันนะคะ อันนี้นะคะก็คือชนิดเส้นนะคะ เป็นเห็ด กินคู่กันกับซอสมายองเนสค่ะ ไปค่ะ ไปเสิร์ฟกัน
Nein, passt.
บีก็จะมาชิมให้เพื่อนๆ เนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่เลยนะ เนื้อสัมผัสเขานี่นะ
Kein gutes Messer.
เป็นอย่างนี้ โยกุต มิดโยกุต นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ เราก็จะกินกับซอสมายองเนส นี่จ้ะ อร่อย
Wissenschaftler entdecken tief unter der Erde etwas ziemlich Unheimliches.
Am Kontrollpunkt des Flughafens Stockholm-Arlanda bereitet sich das Team vom Zoll wieder auf eine Vielzahl ankommender Maschinen mit tausenden Passagieren vor. Doch ein Flug interessiert sie besonders.
Heute konzentrieren wir uns auf die Flieger aus Bangkok. Von dort kommen immer viel Obst, Gemüse und Fleisch sowie Tabletten.
Kontrollieren wir alle Passagiere und scannen ihr Gepäck.
Som kommer med flyget och röntgen bagagen.
Welcome.
Gegenteil.